ออมเล็ตออกมานี่หน่อยเร็วลูกออมเล็ตออกมาเร็วๆ ไปซื้อผักกับพ่อเอ็มให้แม่อู้หน่อยค่ะ นี่ เอาไป100นะ มาเร็วๆค่ะ ซื้อผักให้แม่อู้หน่อยอะไปทำภารกิจมาให้แม่อู้นะ ซื้อผักนะ โอเคไหมโอ้ยเล็บสวยจังเลย
พ่อเอ็มพาไปซื้อผักหน่อย
อะไร แม่อูใช้อะไรเนี่ย
ใช้ไปซื้อผัก
โอ้โหเพิ่งมาถึงใช้อีกแล้ว
ไปให้หน่อยเร็ว อย่าจะทำ
จะเล่นเกม
ไม่ต้องเล่นแล้วไปซื้อผักก่อนเร็ว
ซื้อผักเท่าไหร่หมดนี้เลยใช่ไหม
หมดนี่เลยใช้เงินให้เป็นนะออมเล็ต
โอเค
ไปพาพ่อเอ็มไปนะ
เดี๋ยวเราซื้อผักนิดเดียวแล้วเราก็แอบเอาตังค์ไป ซื้อขนมในเซเว่นด้วยเอาป่ะโอเคเราแกล้งซื้อผักแล้วบอกแม่อูว่านี่คือ100แต่เราซื้อแค่60โอเคไหมไฮไฟ ไปขึ้นมา แม่อูไม่รู้เรื่องหรอกไปขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอ
หวานเจี๊ยบ
ไป
ร้านผัก
ร้านผักอยู่ไหน นี่ไง ร้านผักที่พ่อเอ็มจะมาซื้อนะครับเพื่อไป เอาไปใส่แกงส้มให้แม่อูแล้วอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรอีกฝั่งหนึ่งคืออะไร อีกฝั่งหนึ่งคืออะไร หวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบเซเว่นสาขาใหญ่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อผักก่อนแม่อูให้ซื้อเท่าไหร่
60
แม่อูให้ซื้อเท่าไหร่
60
60หรือ 100แม่อูให้ซื้อ100
60
บาทแต่ว่าเราจะซื้อแค่ 60แล้วเราจะเอาตังค์ที่เหลือไปทำอะไร
ใช่ สีหนึ่ง
ซื้อหนมโอเธอหวานเจี๊ยบไปเราไปซื้อผักกันนะครับไปดูว่ามีผักอะไรที่ใส่แกงส้มได้บ้างนะครับ กับภารกิจมาซื้อผักของออมเล็ตนะครับ นี่ไงเฮ้ยนี่
อะไรบ้างอ่ะ
โหเพียบเลยเดี๋ยวพ่อเอ็มดูก่อนนะว่าควรจะใส่อะไรบ้างนะครับ นี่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 
นี่
นี่นี่อันไหนอันไหนนะอันไหนใส่แกงส้มแนะนำหน่อย ไปเติมแกงส้มไปเติมแกงส้มเอ้ยดอกแคดอกแค ถุงเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่ ถุง10 บาทเอาดอกแค2 ถุง แล้วใส่อะไรอีกดีนะ แกงส้มอันนี้ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาทครับผักรวม
อ๋อผักรวมผักรวมเดี๋ยวเราเอาผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งไทย
ไทย10 บาทเหมือนกัน
ไหนขอดูผักบุ้งไทยหน่อยครับผักบุ้งนาผักบุ้งนา มัดเท่าไหร่ครับผักบุ้งนา ขอดูหน่อยมัดใหญ่ไหม นี่อันนี้เอา2 มัดครับ แล้วก็แกง40แล้ว40แล้ว
ถึงแล้ว50
ไอ้เอาเลยอะไรนะ แกงส้มใส่ถั่วงอกเหรอลูก ไม่เคยเห็นนะแกงส้มใส่ถั่วงอกเนี่ยเอาอะไรอีกดี เอากระหล่ำปีอีก2 หัวครับรวมเป็น60 บาท นี่ร้านนี้มาอุดหนุนได้อยู่หน้าเซเว่นโครงการ1นะครับ มิราเคิลไปออมเล็ต เฮ้ยเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ให้แม่อูไปซอยๆใส่แกงส้มนะครับผมแล้วบอกแม่อูว่าหมดนี่100โอเคไหม ไปมา
เอ็มไม่ไหวแล้ว
หนักหนักหนักได้เยอะได้เยอะไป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 เซเว่นกันนี่นะครับเราจะไปเซเว่นต่อนะหลังจากเราซื้อผักแล้วนะแต่ต้องระวังนะครับดูดิ เพราะว่าหนทางมันน่ากลัวนะครับตกลงไปนี่ ออมเล็ตน่าจะจมน้ำนะครับ ไปเซเว่นกันโอ้เธอหวานเจี๊ยบ ได้แล้วครับ ออมเล็ตได้ครับ
แต่แม่อูได้60เลยเนาะ
อ่ะซื้อมาเบื่อน้องด้วยไป ไปแล้วเข้าไปซื้อมาเลยไปหาเซเว่นสาขานี้ไม่มีน้องหมาด้วยนะแจ่มเลย ไปไปไป ซื้ออะไรดีออมเล็ต ซื้ออะไรให้น้องดี เฮ้ยจำองุ่นเคียวโฮวันนั้นได้ป่ะอร่อยมากเลยนะแต่ไม่มีแล้วอ่ะเนาะ วันนั้นเรามาสาขาเนี่ยมีองุ่นเคียวโฮด้วยอร่อย อ่ะออมเล็ตก็มาโซนขนมแล้วนะครับผม เอาเลือกเลย40 บาท40 บาท ออมเล็ตได้ยังออมเล็ตได้แล้วนะครับ20 บาทนะต่อไปตาน้องเชเบตนะครับผมออมเล็ตเอาอะไรให้น้องคะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ยมีไข่สุ่มด้วยอ่ะแต่ตังค์ไม่พอแล้วของออมเล็ตเท่าไหร่เนี่ยสองอย่างเนี้ย
ไม่รู้อันนี้8 บาทอันนี้12 บาท
อ๋อ20พอดีแปลว่าอันนี้15 บาทหรือ5 บาทเนาะอันนี้ให้น้องเนาะ
5 บาทนี่ไงลูกอม
โอเคโอเคเอาลูกอมให้น้องของโปรดน้องเลยไปจ่ายเงิน เฮ้ยไข่สุ่มนี่ก็น่าซื้อนะดูดิ นี่แจ่มมากเลยอ่ะ ไปก่อนดีกว่า ไปจ่ายเงินเลยไปจ่ายเงินเลยให้ไปจ่ายเงินเองนะครับ นี่ครับให้มาซื้อผักนะ แอบจิกเงินแม่อุมา40นะครับ แต่ไม่ได้มาซื้อผักนะมาซื้อขนมเซเว่นซะแล้วนะออมเล็ตนี่
ทำไมเงินทอน5 บาทอ่ะ
ฮะ นี่ได้ขนมแล้วนะเดี๋ยวเราเอาขนมไปให้น้องแล้วบอกว่าอะไรรู้ไหม ต้องทำแผนร่วมกันนะ
พี่ซื้อขนมมาให้จากเงินพี่ชัดๆเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวแม่อุสงสัยต้องบอกว่า พอเอ็มอ่ะเขาซื้อขนมมาให้นะพาไปซื้อผักแล้วก็ ซื้อขนมให้ออมเล็ตกับเชอร์เบตอีกคนละ20น่ะแม่อูต้องรักพ่อเอ็มมากๆนะพ่อเอ็มเขาเป็นคนดีนะ โอเคไหมแล้วพี่ก็ซื้อมาให้น้องด้วยถูกใจน้องแน่นอนไปเรากลับไปที่รถร้านผักกันนะครับ โหดูร้านผักดิพอเรามาปุ๊บเขาขายดีเลยเห็นไหม ดูดิ ดูดิเนี่ยเห็นไหมขายดีเลยนี่เรามาซื้อทีเขาขายดีเลยนะไปเดี๋ยวเราไปที่รถกันครับออมเล็ตก็กลับมา ที่ร้านผักแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ จะกลับบ้านไปเอาผักไปให้แม่อุนะครับผมไปเจอกันที่บ้านนะครับ
ไหนออมเล็ตผักได้มายัง
ให้แม่อุดิเหนื่อยมากเลยแม่อุ
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยไปซื้อเนี่ยหมดเนี่ยตั้ง100เดี๋ยวนี้ผักแพงมากเลยเนาะออมเล็ตเนาะ ผักแพงมากเลยแม่อุเนี่ยหมดเนี่ย100เลย
เออเออช่วงเนี้ยผักคงแพงน่าดูแหละ
แม่ว่าไปใส่แกงส้มละเนี่ย100เราต้องกินแกงส้มไปอีกหลายวันแล้วจะได้ประหยัดประหยัดเนาะออมเล็ตเขาไม่กินผักด้วยแหละนะ
เออ แพงเกินไปนะ
แพงเนาะออมเล็ตเนาะแม่อุฝากหน่อย
โอเคโอเค
เฮ้ยแม่อุแต่พ่อเอ็มอ่ะพ่อเอ็มก็ยังใจดีนะพ่อเอ็มซื้อขนมมาให้ลูกด้วยพ่อเอ็มออกให้อีก40 บาท
แล้วพ่อเอ็มเอาตังค์มาจากไหนอะ
ตังค์พ่อเอ็มเองเลยพ่อเอ็มเป็นคนดีมากเลยเนาะออมเล็ตเนาะ
เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวออมเล็ตก็ซื้อมาเผื่อน้องเชเบตด้วยเนี่ย
เหรอนั่นอะไรอ๋อขนมเหรอ
ไป นะเอาเข้าไปแบ่งน้องไปลูกไป โอเคนะโอเค
จริงเหรอพ่อเอ็ม
เนี่ย จริงเนี่ยพ่อเอ็มเขาเป็นคนดีมากเลยแบ่งน้องด้วยลูกแบ่งกันแล้วพ่อเอ็มเนี่ยเป็นพ่อเสียสละนะเพราะฉะนั้นก็รักพ่อเอ็มมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เป็นแค่คอนเทนต์สนุกๆนะครับ การโกหกมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อย่าหาทำนะ พ่อเอ็มทำแค่คอนเทนต์สนุกห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ อย่าโกหก อย่าลักขโมยนะครับ สวัสดีครับ